พักยก เสิร์ฟอาหาร <laughs> ผลไม้ปั่นครับผม
พักยกกินน้ำปั่นจ้า พ่อใหญ่ใจดีตัดหญ้าให้ย่านำ
มาแต่งสวนพร้อม
ตัดหญ้าสวนกล้วยจ้า
มาเฮ็ดแต่เช้าได้งานหลาย ผู้ใดตื่นสายได้งานน้อย สายมาก็พักผ่อน เราต้องพร้อม วันละชั่วโมง ถ้าทำแบบนี้ก็ตามวันละชั่วโมง แต่ถ้าทำงานเจ้าของเนี่ย 30 เช้า 30 เย็น 30
เปล่าหลาย
แซ่บ แซ่บน้ำผลไม้ปั่น ขอให้น้องสาวเจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรง ที่บริการ มันจะได้ไปซื้อน้ำมันนี่ น้ำมันสิหมดละ น้ำมันสิหมดแล้ว เดี๋ยวไปซื้อน้ำมันกัน ดินดีเพราะหญ้ารก ดินปกทำให้ดินดี หญ้ารกทำให้ดินดี เอาคิดเอาไหม เฮ็ดสวนสวยๆให้ยายอิดก่อน หกขวด
แขกมาแต่เช้าเลย
<laughs> ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้ามันไม่มาแต่เช้า มันสายมา มันเดือดร้อน
เออ ฮะ อ้าว
มันจะได้ทำอะไรเยอะแยะได้นี่
อ๋อ แล้วมีคนช่วยยกหรือเปล่าอันเนี้ย
มันต้องมีล่ะ ทำโอ้อย่างน้อยๆต้องหลายวันเนี่ย
อืมค่ะ
เพราะว่าเราต้อง
วาง อืม
เอาตรงนี้ถมลงเลย ทำเป็นปุ๋ยเลย
อืม มันกี่นั่นเราจะปุ๋ย <laughs> กี่วันมันจะเป็นปุ๋ยได้นะมันโอ้
ฮะ เอามันก็ไปของมันเรื่อยๆถ้าเราฝังดิน
อืม
แล้วก็รดน้ำเดี๋ยวก็ปลวกมันทำงานให้เราเอง
โอ้ มันก็ต้องขุดเนอะ
ไม่ขุดก็ได้ผมมีวิธี
อ๋อค่ะอ๋อ
<laughs> เดี๋ยวไปซื้อน้ำมันก่อนน้ำมันหมดละ
อ๋อค่ะไอ้อันตรงนี้นี่เอาออกเลยเนาะ
เสานี่บอก
ค่ะ มันตั้งอยู่มันไม่มีประโยชน์แล้ว
มีประโยชน์เดี๋ยวจะทำให้สวย
ทำยังไงช่วย
เอาแต่งดีๆเนี่ยแถวเนี่ยแต่งให้มันสวยๆแล้วก็มีอาหารตา
ๆโอ้ยเอา อ่าฮะ
เนี่ยน้ำอยู่ใกล้นี่รดเลยแต่เช้าขึ้นมาเนี่ย
มันไม่ใช่อะไรหรอก
นะ
มันแพ้ไอ้ หญ้า
ก็แพ้เลยสิ
โอ
เพราะว่าเราไม่ได้ทำความสะอาดมัน
้
ถ้าเราทำความสะอาดแล้วมันจะได้ดูดีกว่า
อืม อืม
เดี๋ยวทำให้ดูก่อนวันนี้
อ๋อค่ะค่ะโอ้ยขอบคุณมากๆมาช่วยทำตอนนี้ทำยังไง
ทำตรงนี้แต่ง ตรงนี้
อืม
แต่งตรงนี้
อืม
เพราะว่ามียอดขี้เหล็กไง สวยเลย
ไม่รู้จะทำอะไรยังมีแต่ตัดทิ้ง
ให้ยุพามาเก็บไปต้มกิน <laughs> แกง
สวนกล้วยคุณยางามงามเนาะ
เออ โอ๊ย ไอ้ที่เราไม่